ดวงของชาวราศีกันย์นะครับ ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภใหญ่ ได้โชคใหญ่เหมือนที่จะได้แล้วได้อีกมีดวงลาภใหญ่ที่ได้ต่อเนื่อง มีดวงเกณฑ์การได้ลาภเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ไหลมาทุกทิศทุกทางนะครับการเงินธุรกิจต่างๆทำนายว่าเข้าดีค้าขายดีธุรกิจการเงินดีนะครับดวงเด่นลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับนะฮะชาวราศีกันย์นะครับท่านยินจะได้โชคใหญ่อาจจะได้ลาภใหญ่ที่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้นะครับดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินที่ไหลเข้าแบบรวดเร็วนะครับนะมาแบบรวดเร็วเรียกว่าอาจจะมีดวง รวยแบบสายฟ้าแลบเลยก็เป็นได้นะครับการเงินไหลเข้าดีมีเกณฑ์การที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่นะครับนะดวงการเงินนะครับไหลเข้าไม่ขาดอยู่ที่ใดทำนายว่าจะมีคนนำเงินนำทองมาให้นะครับดวงการเงินนะครับมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับนะโดยมีนะครับเป็นดวงเกณฑ์การเงินที่แบบเป็นได้ลาภใหญ่แบบ รวดเร็วนะครับกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับนะไม่แน่ชาวราศีกันย์นะครับท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับอาจจะได้เป็นเศรษฐีแบบสายฟ้าแลบก็เป็นได้นะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีกันย์ ในช่วงวันที่1ถึง15มีนาคม 2568 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตมีดวงได้เป็นเศรษฐีใหม่ มีดวงได้มีโชคลาภก้อนใหญ่ กันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านวินาทีนี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีกันย์นะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะครับก็เรียกว่า มีไพ่นะครับที่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินขึ้นมาก็หลายใบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่สำคัญด้วยนะครับเรามาดูกันที่ไพ่เด่นใบแรกกันเลยนะครับไพ่เด่นใบแรกนะครับของชาวราศีกันย์นะครับในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับก็คือไพ่9ถ้วยนะครับไพ่9ถ้วยนะครับความหมายของไพ่คือ ได้แล้วได้อีก ได้อย่างที่น่าพอใจนะครับนะนั่นก็หมายความว่าชาวราศี กันย์นะครับถ้าท่านคาดหวัง เรื่องการเงินใดๆอะไรเอาไว้ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังประสบความสำเร็จตรงนี้นะครับถ้าใครทำธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ มันเหมือนกับว่าจะได้แล้วได้อีกคือท่านถ้าท่านมีลูกค้าใหม่อย่างเงี้ยนะครับลูกค้าใหม่ของท่านเนี่ย ก็จะกลับมาใช้บริการอีกเป็นลูกค้าประจำอะไรแบบนี้ นะฮะรวมไปถึงลูกค้าเก่าๆที่เคย มาทำธุรกิจหรือว่ามาซื้อมาหาอะไรกับท่านไปแล้วเนี่ยก็จะกลับมาอีกนะครับมาใช้ซ้ำมาซื้อซ้ำอะไรแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงที่สำเร็จ เรื่องของธุรกิจการเงินเป็นอย่างมากนะฮะเรียกว่ามีชื่อเสียงนะครับในงานของท่าน นะครับในธุรกิจของท่านเลยนะครับถือว่าเป็นดวงที่สุดยอดมากๆเลยนะครับอันนี้นะฮะหรือถ้าเป็นโชคลาภเนี่ยเรียกว่าถ้าใครเคยได้โชคลาภอะไรมาแล้วเนี่ยนะครับนะฮะย้อนหลังไปไม่เกินเดือน2เดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยนะครับ3เดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยนะฮะท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภซ้ำอีก นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินต่างๆที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะ การเงินที่ท่านกำลังที่จะไปพูดคุยเจรจานะครับนะทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะเรื่องการเงินก้อนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากโชคลาภลาภลอยอะไรต่างๆทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับและเน้นเลยนะครับก็คือเรื่องของโชคลาภต่างๆนะครับนะท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภใหญ่ได้โชคใหญ่นะครับนะ เป็นดวงที่ค่อนข้างที่ดีมากๆเลยนะครับชาวราศีกันย์นะครับใครนะครับที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับดวงนี้ถือว่าเป็นดวงที่ได้ลาภทรัพย์ง่ายโดยเฉพาะลาภใหญ่ๆนะครับ ใครที่ กำลังที่จะไปทำสินเชื่อ นะครับ ทำนายว่าสินเชื่อท่านก็จะผ่าน นะครับใครจะไปกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะครับทำนายว่าสินเชื่อก็จะผ่านนะครับนะใครที่มีลูกหนี้อยู่ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินคืนในไม่ช้านี้นะครับนะ เพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่6เหรียญขึ้นทับกลางตัวไพ่6เหรียญนะครับก็จะหมายถึงการเงินที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินใหญ่ๆเช่นธนาคารนะครับนะฮะถ้าใครนะครับที่จะมีดวงที่จะไปทำสินเชื่อมีเกณฑ์ที่จะไปทำสินเชื่อวางแผนจะไปทำสินเชื่อก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าใครเนี่ยนะครับไปลงทุนเรื่องของการเงินต่างๆนะครับนะของธนาคารเอาไว้ท่านก็จะได้ส่วนแบ่งส่วนต่างได้เงินปันผลมานะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับนะ แล้วก็การออกปากขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินต่างๆนะครับทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่2ไม้เท้านะครับไพ่2ไม้เท้านะครับตรงนี้นะครับ ก็จะหมายถึง ความก้าวหน้าในงานนะครับใครที่ทำงานประจำอยู่ ทำนายว่า ถ้าท่านเนี่ย คิดที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำนายว่าท่านก็จะสอบผ่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับใครที่คิดที่จะไปย้ายงานนะครับหางานใหม่ ไปสมัครงานใหม่ทำนายว่างานที่ท่านเล็งเอาไว้ท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับนะฮะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับที่จะไปดูทำเลการค้าใหม่ๆทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ไปดูทำเลการค้าใหม่ๆนะครับไปดูทำเลการค้าที่มันดีกว่าเดิมการเงินดีกว่าเดิมนะครับนะถือว่าเป็นดวงสุดยอด เรื่องของ การงานธุรกิจการเงินเลยนะครับใครที่ยังว่างงานอยู่นะครับนะและจะไปดูงานใหม่ๆจะไปสมัครงานใหม่ทำนายว่าท่านจะได้งานใหม่นะครับชาวราศีกันย์นะครับและท่านใดนะครับที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศนำเข้าส่งออกนะครับนะ ทำนายว่าการเงินดีใครที่คิดจะไปต่างประเทศนะครับใครที่จะไปทำวีซ่าต่างๆนะครับทำนายว่าวีซ่าท่านก็จะผ่านนะครับนะการเงินต่างประเทศทำนายว่าดีนะครับงานที่เกี่ยวกับ กล้องวงจรปิดอันนี้ก็จะดีด้วยนะครับนะเพราะว่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับพวกงานกล้องอะไรพวกนี้ กล้องต่างๆนะครับที่เกี่ยวที่เป็นการที่เป็นกล้องเนี่ยทำนายว่าการเงินดีนะครับธุรกิจนี้นะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับนะอยากจะได้ลูกน้องใหม่ทำนายว่าท่านจะได้ลูกน้องฝีมือดีมาช่วยงานท่านนะครับใครที่ เป็นฟรีแลนซ์นะครับหรือว่าทำงานเป็นตัวกลางประสานงานต่างๆนะครับจะไปหาช่างทรัพย์อะไรต่างๆทำนายว่าท่านจะไปเจอช่างทรัพย์ที่ดีนะครับ ที่ทำงานถูกใจท่านนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับของชาวราศีกันนะครับก็คือไพ่7เหรียญนะครับ ไพ่7เหรียญนะครับตรงนี้นะครับหมายถึง เงินเก็บเงินออม นะครับ ถ้าใครนะครับวางแผนเก็บเงินออมเงินว่าจะไปซื้ออะไรบางอย่างทำนายว่าท่านจะได้ซื้อนะครับ สิ่งที่ท่านอยากได้นะฮะ ใครที่วางแผนเรื่องการเงินอะไรมาว่าจะไปซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรก็ตามทรัพย์สินต่างๆนะครับนะฮะทำนายว่าท่านจะได้ซื้อ ทำนายว่าท่านจะมีการเงินเข้ามาทำให้แบบเงินมันครบพอดีที่จะไปซื้อสิ่งนั้นๆที่ท่านอยากได้ได้นะครับนะหรือว่าการเงินดีนะครับนะถือว่ามีดวงที่จะได้ของที่ท่านถูกใจเพราะว่าการเงินที่ท่านเก็บเอาไว้เนี่ยมันครบแล้วแล้วก็ไปซื้อมานะครับนะถือว่านี่สุดยอดเลยนะครับนะและดวงแบบนี้นะครับเรียกว่าชาวราศีกันเนี่ยท่านอาจจะมีโชคลาภที่ได้จาก ยานพาหนะนะครับที่ได้จากรถอะไรแบบนี้นะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะครับไพ่อัศวินถือไม้เท้านะครับตรงนี้หมายถึงความรวดเร็วปัจจุบันทันด่วน นะครับนะฮะ ก็ทำนายว่าชาวราศีกัน ท่านมีเกณฑ์ที่อยากจะได้ลาภทรัพย์การเงินโชคใหญ่แบบ กระทันหันปัจจุบันทันด่วน นะครับนะฮะ ดวงการเงินเรียกว่า มาแบบสายฟ้าแลบนะครับไม่แน่นะครับดวงแบบนี้ท่านอาจจะได้โชคใหญ่ แบบสายฟ้าแลบก็เป็นได้นะครับอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้จับการเงินที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับนะอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะอาจจะได้เป็นเศรษฐีแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนก็เป็นได้นะดวงแบบนี้นะครับนะดวงการเงินเรียกว่าเด่นแบบสายฟ้าแลบนะครับแล้วถ้าเป็นธุรกิจการงานเนี่ยเรียกว่าท่านอาจจะมีงานด่วนๆเข้ามานะครับซึ่งจะได้เงินเร็ว นะครับนะเรียกว่าทำปุ๊บได้เงินปั๊บเลยนะครับนะเรียกว่าสุดยอดการเงินนะครับนะฮะ แต่ว่าข้อดีอย่างนะครับถ้างานแบบนี้นะครับนะถ้าท่านเก็บงานได้เร็วเนี่ยท่านจะได้อาจจะได้เงินเพิ่มขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอาจจะได้ทิปหรือว่าได้เขาเรียกว่าอะไรเป็นสินน้ำใจจากผู้ว่าจ้างได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับ นะฮะ งานที่เกี่ยวกับการขนส่งอันนี้การเงินดีนะครับไม่ว่าจะส่งคนส่งของนะครับนะไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์เล็กๆนะครับหรือว่าจะเป็นบริษัทส่งของใหญ่ๆทำนายว่าการเงินดีนะครับนะงานด้านที่เกี่ยวกับการเป็นเซลล์นะครับโดยเฉพาะเซลล์ที่ต้องแบบเคลื่อนย้ายที่บ่อยๆเดินทางบ่อยๆอันนี้จะดีมากเลยการเงินจะดีนะครับถ้าไปดีลอะไรกับใครทำนายว่าการเงินจะประสบความสำเร็จนะครับนะแล้วก็เนี่ยถ้าเกิดไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับนะเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายอะไรแบบไหนเป็นเซลล์แบบไหนทำนายว่าท่านจะมีการเงินดีนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่8ไม้เท้านะครับไพ่8ไม้เท้านะครับนะ เป้าหมายของเขาก็คือหลายๆอย่างพร้อมๆกัน นะครับ หมายถึงโรงงานต่างๆนะครับ นั่นก็หมายความว่าชาวราศีกันย์นะครับนะท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้การเงินที่มาจากหลายทิศหลายทางนะครับนะฮะ ชาวราศีกันย์นะครับเป็นดวงที่โชคดีเรื่องของการเงินนะครับในช่วงวันที่ 1-15 มีนาคม 2568 นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านมีดวงการเงินที่ได้มาจากทั้งเรื่องของการงานทั้งธุรกิจทั้งเรื่องของโชคลาภเรียกได้ว่าอาจจะมาพร้อมๆกันในคราวเดียวกันเลยก็เป็นได้นะครับนะเรียกว่า อาจจะได้การเงินที่มาจากหลายทิศหลายทางนะครับถ้าใครมีทำธุรกิจหลายๆอย่างนะครับเท่านั้นว่าท่านก็อาจจะได้การเงินที่แบบหลายๆอย่างของท่านเนี่ยมาพร้อมๆกันเลยนะครับเรียกว่าการเงินเนี่ยโชคลาภเนี่ยไหลเข้าทุกทิศทุกทางเลยก็ว่าได้นะครับชาวราศีกันย์นะครับดวงสุดยอดลาภใหญ่สุดยอดดวงการเงินนะครับลาภราชาโชคสิทธีการเงินดีสุดยอดดวงการเงินนะครับชาวราศีกันย์นะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ สองถ้วยนะครับไพ่สองถ้วย ตรงนี้นะครับหมายถึงการตกลงกันได้ตกลงกันง่ายนะครับนะใครจะไปติดต่อธุรกิจการเงินการงานต่างๆนะครับจะคุยง่ายนะครับเรียกได้ว่าถ้าเสนอราคาอะไรไปเนี่ย ลูกค้าของท่านเนี่ยอาจจะไม่ต่อรองเลยก็เป็นได้นะครับนะเรียกว่าพูดปุ๊บโอเคปั๊บอะไรอย่างนี้นะฮะ ใครที่จะไปออกปากเรื่องการเงินกับคนรักของท่านทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างนั้นนะครับคนรักของท่านเนี่ยก็อาจจะมีโปรเจกต์ที่อยากจะแบบเปิดธุรกิจอะไรให้กับท่านหรือว่ามีเงินทุนให้กับท่านไปทำธุรกิจนะครับ หรือถ้าใครนะครับที่ยังไม่ได้มีแฟนยังโสดเนี่ยนะฮะทำนายว่าชาวราศีกันเนี่ยท่านก็อาจจะไปเจอเนื้อคู่คนถูกใจที่สามารถอุปถัมภ์เรื่องการเงินให้กับท่านได้นะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่7ไม้เท้านะครับไพ่7ไม้เท้านะครับนะ หมายถึง งานที่ต้องใช้คำพูดเยอะๆนะครับงานด้านการสอนงานวิทยากรต่างๆนะครับงานที่ต้องพูดเยอะๆนะครับงานเป็นเทรนเนอร์ทำนายว่าการเงินดีนะครับงานที่ต้องไปประมูล นะประมูลบ้านประมูลรถประมูลธุรกิจประมูลอะไรก็ตามทำนายว่าถ้าจะสมหวังประสบความสำเร็จได้กำไรจากการประมูลงานในครั้งนี้นะครับหรือว่าจะเป็นการก่อสร้างก็ได้นะครับถ้าเกิดใครมีธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับการก่อสร้างต้องไปประมูลงานก็ทำนายว่าท่านก็จะประมูลได้นะครับ และดวงนี้นะครับเรียกว่าอาจจะมีดวงที่เกี่ยวกับพวกนายหน้าได้นะใครที่เป็นนายหน้าตัวกลางประสานงานต่างๆทำนายว่า สิ่งที่ท่านทำอยู่โปรเจกต์ที่ท่านทำอยู่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้เงินจากการเป็นนายหน้าในครั้งนี้นะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ อัศวินถือถ้วยนะครับไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับหมายถึงความสง่างาม นะครับความมีเสน่ห์นะฮะ ไปอยู่ที่ใดก็มีคนนิยมชมชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายทำนายว่าท่านจะมีเสน่ห์นะครับ ถ้าเป็นเรื่องการเงินนะครับหมายถึงไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใดก็จะมีคนนำเงินนำทองมาให้ นะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภแบบลอยๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจถ้าชาวราศีกันย์นะครับมีธุรกิจอะไรก็ตามถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นนะครับหมายถึงว่า ธุรกิจของท่านเนี่ยจะเป็นที่ดึงดูดสายตาผู้คนนะครับใครที่พบเห็นเนี่ยก็มักจะมาทำธุรกิจกับท่านนะครับไปอยู่ที่ใดนะครับทำนายว่าจะมีการเงินการทองไหลเข้าไม่ขาดนะครับนะ ถือว่าเป็นดวงการเงินที่ดีนะครับเจรจาพูดจาอะไรเนี่ยทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จได้โดยง่ายเลยนะแบบนี้มีเสน่ห์มากๆครับเรื่องการเงินนะครับชาวราศีกันย์นะครับ เดี๋ยวเรานะครับก็จะมาดูในส่วนของข้อเสีย ในเรื่องการเงินของชาว ราศี กันย์กันบ้างนะครับนะฮะ ข้อเสีย ในเรื่องการเงินของชาวราศีกันย์นะครับวันนี้นะครับก็มีไม่มากเท่าไหร่นะครับนะ ท่านอาจจะต้องระวังเรื่องของการเสียเงินไปกับ การซ่อมแซมรถหรือว่าซ่อมแซมบ้าน นะครับนะแต่ก็อาจจะเป็นเล็กน้อยนะครับนะไม่ได้เป็นอะไรเยอะนะครับนะอาจจะเป็นรถที่มันสตาร์ทติดยาก นะครับอะไรแบบนี้ได้นะครับไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะครับจะมีเรื่องซ่อมแซมรถนะครับนะฮะ อาจจะมีเรื่องในการเสียเงินให้กับ คนใกล้ชิดนะครับนะเขาอาจจะมายืมเงินท่าน อะไรอย่างนี้แต่มันจะเป็นจำนวนเงินที่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะฮะอันนี้นะครับนะฮะอาจจะมีเรื่องเสียเงินไปกับ บริวารญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทนะครับนะฮะ ท่านก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ระยะนี้นะครับชาวราศี กันย์นะครับท่านจะรู้สึกท่านจะใจใหญ่นะ หยิบจับการเงินทองเนี่ยหยิบจับใช้สอยแบบไม่ได้คิดมากเลยนั่นก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าท่านมีการเงินเข้ามาเยอะจนทำให้ท่านเนี่ยเป็นคนมือเติบนะแต่ก็ควรที่จะมี limit นะครับไม่งั้นเนี่ยได้มาเนี่ยมันจะไม่เหลือนะครับชาวราศีกันย์นะครับ ก็ดูแล้วกันนะครับดูแล้วกันว่าเราจะใจดีอะไรเนี่ยก็จะซื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็เอาที่มันแบบคุ้มค่าคุ้มราคากันนะครับเอาที่มันแบบไม่ได้เดือดร้อนเกินไปนะครับนะแต่อย่างว่าครับวันนี้ไพ่เสียการเงินมันมีน้อยนะครับนะชาวราศีกันย์นะครับส่วนใหญ่เป็นการเงินที่ได้มาเยอะนะครับนะฉะนั้น ไม่เท่าไหร่ครับเรื่องเสียเงินเสียทองนะครับนะเป็นดวงที่เด่นเรื่องการเงินที่ได้รับค่อนข้างมากนะครับนะเรื่องเสียเงินแค่นี้เป็นเรื่องเล็กมากๆเลยนะครับชาว ราศีกันย์นะครับ สรุปนะครับ ดวงของชาวราศีกันย์นะครับ ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภใหญ่ ได้โชคใหญ่เหมือนที่จะได้แล้วได้อีกมีดวงลาภใหญ่ที่ได้ต่อเนื่อง มีดวงเกณฑ์การได้ลาภการเงินก้อนใหญ่ที่ไหลมาทุกทิศทุกทางนะครับการเงินธุรกิจต่างๆทำนายว่าเข้าดีค้าขายดีธุรกิจการเงินดีนะครับดวงเด่นลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับนะฮะชาวราศีกันย์นะครับท่านคิดจะได้โชคใหญ่อาจจะได้ลาภใหญ่ที่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้นะครับดวงการเงินนะครับเป็นดวงการเงินที่ไหลเข้าแบบรวดเร็วนะครับนะมาแบบรวดเร็วเรียกว่าอาจจะมีดวง รวยแบบสายฟ้าแลบเลยก็เป็นได้นะครับการเงินไหลเข้าดีมีเกณฑ์การที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่นะครับนะดวงการเงินนะครับไหลเข้าไม่ขาดอยู่ที่ใดทำนายว่าจะมีคนนำเงินนำทองมาให้นะครับดวงการเงินนะครับมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับนะโดยนี้นะครับเป็นดวงเกณฑ์การเงินที่แบบเป็นได้ลาภใหญ่แบบ รวดเร็วนะครับกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับนะไม่แน่ชาวราศีกันย์นะครับท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับอาจจะได้เป็นเศรษฐีแบบสายฟ้าแลบก็เป็นได้นะครับดวงการเงินลาภใหญ่นะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศทำนายว่าการเงินดีนะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ งานเป็นนายหน้านะครับเป็นพนักงานขายเป็นเซลล์นะครับนะฮะทำนายว่าการเงินดีนะครับดวงเกณฑ์การเงินนะครับต่อยอดก้าวหน้านะครับใครที่ คาดหวังนะครับนะที่จะไป ทำธุรกิจใหม่ๆทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะใครที่จะไปดูทำเลการค้าใหม่ๆทำนายว่าท่านก็จะได้ใครที่จะไปหางานใหม่สมัครงานใหม่ทำนายว่าจะได้นะครับใครที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำนายว่าท่านก็จะสอบได้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเงินก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับนะใครจะไปซื้อรถซื้อบ้านทำนายว่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อในไม่ช้านี้นะครับใครจะไปทำสินเชื่อนะครับทำนายว่าสินเชื่อท่านก็จะผ่านนะครับใครที่มีลูกหนี้ทำนายว่าท่านก็จะ อาจจะมีลูกหนี้มาคืนเงินท่านนะครับใครที่มีหนี้มีสินอยู่ทำนายว่าท่านก็จะหมดหนี้หมดสินนะครับนะดวงของชาวราศีกันนะครับท่านมีเกณฑ์จะได้ลาภการเงินจากคนรักของท่านนะครับอาจจะได้การเงินที่มาจากเป็นความเสน่หาหรือว่าอาจจะลงทุนอะไรบางอย่างให้กับท่านนะครับนะ หรือถ้าใครนะครับที่ยังโสดเนี่ยอาจจะได้มีคนอุปถัมภ์เรื่องการเงินให้กับท่านได้ไปเจอเนื้อคู่คนถูกใจที่ดูแลเรื่องการเงินให้กับท่านได้นะครับนะงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนการพูดงานเป็นวิทยากรการเป็นเทรนเนอร์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับดวงลาภใหญ่นะครับไหลเข้าทุกทิศทุกทางนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ใดนะครับทำนายว่าการเงินก็จะไหลเข้าดีมีลาภทรัพย์ใหญ่มีลาภโชคใหญ่มีเกณฑ์การได้โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับดวงลาภใหญ่อาจจะทำให้ชาวราศีกันเนี่ย อาจจะได้เป็นเศรษฐีแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้เลยนะครับชาว ราศีกันนะครับในช่วงวันที่ 1-15 มีนาคม 2568 นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีกันนะครับไหว้ขอพรกับ พระพิฆเนศนะครับไหว้ขอพรกับ พระแม่ลักษมีนะครับก็จะเป็นการ เสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีกันนะครับนะดวงเกณฑ์การเงินลาภใหญ่ไหลเข้าไม่ขาดนะครับนะดวงโชคลาภไหลเข้าไม่หยุดเลยนะครับชาวราศีกันนะครับนะ เรียกว่าเป็นดวงลาภการเงินลาภใหญ่ที่ไหลเข้าทุกทิศทุกทางนะครับนะแบบนี้ถือว่าสุดยอดนะครับถ้าใครนะครับนะ ที่จะ ไปลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆทำนะว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับก็ลงมือทำนะครับการเงินก็จะได้ เยอะๆนะครับนะชาวราศีกันนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอทุกท่านครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ